สวัสดีครับผมก็วันนี้มาพบเกม Reverse 1999 นะฮะ ก็จะเป็นเกมแนว RPG Turn Based นะครับผมโดยการออก skill ต่างๆเนี่ยจะใช้เป็นการ์ดแทนการ กดเลือก skill นะครับผมซึ่งมันก็จะมีการเล่นที่ค่อนข้างซับซ้อนหนึ่งนะฮะก็ เรื่องภาพเกมเรื่อง ตัวละครพวกนี้ผมก็รู้สึกว่ามันสวยดีเนาะมันคล้ายๆแบบเป็นภาพวาดแล้วก็เป็นแนวแบบย้อนยุคครับผม ก็เป็นเกมที่เล่นง่าย ถึงจะไม่มี auto ครับผมแต่มีโหมดข้ามเนื้อเรื่อง แต่ถ้าเป็นแบบว่าบทพูดบทแบบว่าประมาณแบบ cutscene CG อะไรเงี้ยมันจะยังข้ามไม่ได้นะครับผมก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีเล่น gameplay กันคร่าวๆก่อนนะฮะ วิธีการเล่นของเกมนี้ครับผมก็เมื่อเรากดเข้าเลือกด่านบางด่านฮะมันก็จะให้เราลงตัวละครหลัก 3 ตัวนะครับผมซึ่งจะมีตัวที่เป็น assist ก็คือตัวช่วยเหลือครับผมหากว่าตัวหนึ่งใน 3 ตัวหลักเนี่ยมีคนตายไปครับผมตัวที่เป็น assist เนี่ยจะเข้ามาอยู่แทนนะฮะและทางขวาบนเนี่ยทางซ้ายบนเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่า challenge ครับผมก็คือชนะศัตรูทั้งหมดครับผมแล้วก็เคลียร์ stage ใน 10 turn ใน 10 round นั่นเองนะฮะ ก็จะกิน stamina ที่ 10 นะครับผมซึ่งเรามีรูป stamina เป็นคล้ายๆแบบเหมือนเม็ดรุ้งนะครับผม มันก็จะอยู่ข้างบนหัวแล้วนะ <coughs> เราก็กดเข้าไปเลยครับผมทีนี้ มันก็จะเจอ monster นะฮะลักษณะการออก skill จะเป็นแบบนี้นะครับผมเห็นไหมมันจะเป็นการ์ด ability ของแต่ละตัวนะฮะพูดง่ายๆคือ skill นั่นเองครับผมแต่เป็นการเลือกว่าจะของใครนะฮะเรามี 3 ตัวเราเล่นได้ 3 ครั้งครับผม มันจะเป็นการใช้การ move นะฮะสมมติผมขยับการ์ดเนี่ย1ครั้งครับผมไม่ได้กดเลือก skill นะแค่ขยับการ์ดเนี่ยผมจะเสีย ตรงนี้ไป 1 อันครับผม ดูตัวอย่างนะครับผมเนี่ยผมขยับปั๊บผมเสียไป1ละ หรือผมจะกดใช้ skill ผมก็จะเข้าไปแทนครับผมถ้าผมขยับไปอีก ไม่ได้เลือกเนี่ยมันจะกลายเป็น move ครับผมเราจะออกได้แค่ skill เดียวฮะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวิธีการเล่นนะฮะแล้วก็จะมีวิธีการเล่นอีกแบบหนึ่งก็คือการผสมการ์ดขึ้นให้มันขึ้นไปอีก1ขั้นนะครับผมอย่างเดี๋ยวหาตัวอย่างกันนะเนี่ยอย่างเห็นไอ้รูปอันนี้ไหมฮะ มันเป็นแอปเปิลนะผมแอปเปิลเขียว2อันเนี่ยมันอยู่อย่างนี้เนาะเราก็จะขยับมันมาใกล้กันครับผมมันจะกลายเป็น2ดาวนะฮะ แล้วก็จะมีวิธีการ เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวตอนนี้ยังยกตัวอย่างให้ดูไม่ได้นะครับผมมันจะมีวิธีแบบว่า เราใช้ item ไปเรื่อยเนี่ยเราจะใช้การ์ดไปเรื่อยเพื่อให้การ์ดมันวิ่งมาชนกันเองโดยที่เราไม่ต้องไปกด move ให้มันเสีย จำนวน turn นะครับผม อ๋อเนี่ยผมทำให้ดูนะครับผม เนี่ยเราก็จะเห็นครับผมว่า4 skill นี้นะผมมันจะมี2 skill นี้คั่นระหว่างไอตัวเหมือนแบบ จะเรียกว่าอะไรดีล่ะลำแสงเนาะลำแสงเนี่ยมันคั่นอยู่เนาะเราก็เลือก skill นี้ skill นี้แล้ว2ตัวนี้เพื่อมาชนกันนะผมเราก็จะไม่ต้องเสีย turn ในการผสมมันเลยเราแค่รอมันอยู่ใกล้กันแล้วก็กดใช้ได้เลยครับผมนี่จะเป็นวิธีเล่นที่แบบว่าคุ้มค่าที่สุดนะฮะ เนี่ยก็แบบนี้ครับผมการใช้ skill ฮะซึ่ง ผมก็จะอธิบายให้ฟังนะแต่มันข้ามมาแล้วเราในหัวตัวละครเราเนี่ยมันจะมีรูข้างบนฮะก็คือเกจนั่นเองครับผม มันจะมีอยู่ 5 ช่องนะฮะเดี๋ยวเราปกติแล้วผมเห็นไหมดูอย่างผู้หญิงหัวขาวตัวนี้นะฮะมันจะมีเกจทั้งหมด 5 เกจนะผมเมื่อตัวละครผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาใช้ skill ครบ 5 ครั้งครับผม ulti เขาจะวิ่งมานะฮะก็เดี๋ยวผมใช้ให้ดูเนาะ เอาออกไม่ได้ละ <laughs> โอเค อ่ะผมใช้ เกจให้เขาครับผมเนี่ยคือเขาใช้ skill ปั๊บเขาจะเติมเกจเห็นไหม เนี่ย พอใช้เกจครบปั๊บ ทีนี้การ์ด ulti เขาจะมาครับผมเนี่ยฮะ นี่คือการ์ด ulti นะครับผมนะก็เราสามารถกดได้เลยครับผมกดแล้วก็เอาอะไรไปแถมก็ได้ครับผม นะฮะ นี่แล้วก็เป็นการโจมตีไปครับผม ulti แต่ละตัวจะมีแอนิเมชันแล้วก็ ความสามารถต่างกันนะฮะซึ่งด่านนี้ผมอาจจะไม่ผ่านนะเพราะจะตัวอย่างเยอะเกินไปนะผมอ่ะมาถึงอีกเรื่องหนึ่งครับผมก็คือการดูความสามารถของการ์ดนะฮะเราสามารถคลิกค้างที่การ์ดแล้วผมมันก็จะบอกว่า การ์ดนี้ทำอะไรได้บ้างครับผมอย่างตัวนี้ก็บอกว่าทำ damage 2ตัวครับผม2ตัวนะฮะ 120% ของ damage หลักครับผมแล้วก็ จะทำให้ disenjoy penetration rate บวก30ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะฮะน่าจะโดน damage แรงขึ้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจจริงๆนะ ก็เราสามารถกดดูได้หมดแล้วผมอย่างไงคนชี้นิ้วเนี่ยก็คือทำ damage 1เป้า 200%นะครับผมเป็น reality damage ผมก็คำว่า reality damage น่าจะเป็นแบบว่าทะลุไปเลยไม่นับเกาะนะถ้าในความเข้าใจผมนะฮะแล้วก็จะมี buff นะครับผมอย่างถ้ามีตัว buff เนี่ยผมเขียนว่าถ้าเกิดเราใช้ buff นี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม damage 15% ครับผมแล้วก็ลด damage ที่รับลง 15% ครับผมแล้วก็ penetration เนี่ยผมไม่รู้มันคืออะไรจริงๆนะบวก 10% เป็นเวลา2 turn นะครับผมนะซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็จะกด buff ครับผมแล้วก็กด skill ไปเลยฮะ
分かってるわよ。
จู่โจมครับผม
And this gives power to thee.
ตูมครับผมซึ่งบางตัวมันก็จะมี skill heal skill อะไรนะฮะก็ต้องจัดทีมให้มันพอดีพอดีนะครับผม ที่มอนตีเราใกล้จุกแอคจุกกันนะฮะก็ทีนี้ผมจะใช้ การติ๊กมอนนะครับผมเกมนี้สามารถติ๊กมอนได้นะเห็นไหมเลือกสามารถโจมตีได้ครับผมผมจะติ๊กไอ้พวกแมว3หัวนะฮะ เนี่ยหรือจะติ๊กตัวนี้ก็ได้ผมแต่เราสามารถ ดูได้ข้างบนครับผมว่ามันจะโจมตีเราตอนไหนนะฮะอย่างไอ้พวกมีดาบ2อันเนี่ย มันจะโจมตีเราเนี่ยแล้วก็เอา skill แบบว่าเหมือนหน้าตาคล้ายกันเงี้ยนะฮะคิ้วนี้ชี้นิ้ว2อันเนี่ยเมื่อรวมกันปั๊บมันจะกลายมาเป็นอีกความสามารถหนึ่งนะผมก็คือการ disarm คือการแบบว่า บล็อกการโจมตีครับผมซึ่งแต่ละตัวเนี่ยถ้าเกิดเราเอามาทับกันจะไปขึ้น2ดาว3ดาวเนี่ยความสามารถมันก็จะเพิ่มขึ้น ไปในแต่ละตัวนะครับผมก็ต้องดูแล้วผมว่ามัน เป็นยังไงครับผม ส่วนในตรง นี้เนี่ยมันจะเป็น ขวาไอ้ซ้ายล่างนะครับผมมันจะเป็นเหมือนแบบ item เสริมนะฮะเราสามารถกดเนี่ยเพื่อลากไอ้ตัวโครงกระดูกเนี่ยเหมือนมัน DNA เนาะ ไปทำการผสม skill ครับผมให้มันขึ้นเป็น2ดาวได้นะฮะโดยที่เราไม่ได้เสียอะไรนะครับผมเนี่ยเราสามารถได้เลยครับผม ว่าเราจะทำอะไรบ้างนะฮะเนี่ยผมก็เลือกที่จะ heal นะครับผมเพราะทีผมกำลัง low นะ เราก็กดมาอีกอันหนึ่งครับผม อีกอันหนึ่งใช้ไม่ได้เนาะอ๋อมี cooldown นะครับผมซึ่งเราก็ทำการเล็งตัวนี้ครับผมแมวตัวนี้นะฮะเพราะมันกำลังจะโจมตีเราครับผม เล็งเข้าไปฮะ ทีนี้เมื่อเล็งเสร็จเราก็ทำการกด buff แบบ2ดาวครับผมแล้วทำการ heal ด้วยแอปเปิลตัวนี้ฮะก็ เนี่ยพอโดนตีปั๊บเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็จะตีไม่ได้นะฮะมันโดนปลดอาวุธออก1 turn เอ้ย2 turn นะครับผมไม่ turn เดียวฮะ turn เดียว เนี่ยก็เป็นลักษณะนี้การเล่นนะผมพอมาถึงจุดนี้เราก็จัด ulti อัดเข้าไปเลยฮะ นะเราจะได้แบบรอดตายนะครับผม
無重力状態は
ก็ลักษณะนี้นะฮะ สำหรับการ ไกด์หรือแบบว่าการสอนเล่นเบื้องต้นประมาณนี้นะฮะคือฟังไปมันก็อาจจะไม่เข้าใจครับผมเพราะต้องลองมาเล่นเองนะครับผมแต่บางส่วนเนี่ยอาจจะทำให้คนนะที่เล่นใหม่เนี่ยสนใจนะฮะเรื่อง ability เรื่องอะไรพวกนี้การออก skill มันสวยงามนะผมรู้สึกมีการแบบเคลียร์เวทมนต์เคลียร์อะไรพวกนี้ มันดูแบบเป็นเอกลักษณ์ดีนะเกมเนี้ยถึงผมจะเพิ่งรู้จักมันแต่รู้สึกว่ามันเล่นสนุกดีนะ ถ้าเกิด มี auto เนี่ยก็อาจจะดีสำหรับคนที่ขี้เกียจนะฮะแต่ไม่มี auto เนี่ยก็สนุกกับการผสม skill พอสมควรนะฮะนี่คือการเล่นแบบว่าใช้ตัวละครที่แจกมาทั้งหมดนะฮะถ้าเกิดคุณใช้ตัวละครที่มันเปิดมาแล้วมันตัวดีๆหรือมันแบบ tier สูงๆอะไรเงี้ยเนี่ยอาจจะเล่นได้สนุกขึ้นครับผมก็ จบสำหรับการ สอนเล่น การออกการ์ดเบื้องต้นนะครับผม หลังจากที่เราดู gameplay ไปประมาณหนึ่งนะครับผมก็อาจจะอธิบายลึกเกินไปจนคนงงนะก็ปล่อยไปครับผมดูแค่พอแบบว่าเป็นแนวทางเฉยๆว่าเกมมันเล่นลักษณะไหนนะฮะก็นี่คือหน้าไอคอนเกมปกติเนาะก็จะมีทางด้านนะเมลก็คือของขวัญนะครับผม แล้วก็ไอ trade เนี่ยก็คือเป็นเหมือนแบบ quest นะครับผม quest ตอนเปิดเกมอะไรเงี้ยเราก็สามารถกดรับเพื่อเอาของรางวัลต่างๆจากที่ได้นะครับผมแล้วก็มีwarehouse นะครับผม ซึ่งก็จะเป็น ของที่อยู่ในตัวเรานี่เองนะครับผม แบงค์ครับผมก็ไม่ต้องสืบนะฮะแบงค์ก็เป็นการซื้อนะครับผมนะ ชัดเจนนะครับผมใครชอบก็จัดไปนะครับผมเนี่ยเราสามารถซื้อ ของเนี่ยเราจะได้ของตามค่าเงินของมันนะครับผมซึ่งก็เป็นปกติแหละผมว่าทุกคนก็ชินกับการ เติมอยู่แล้ว แล้วที่ทางขวาเราเนี่ยก็จะมีทางด้านโหมดเนื้อเรื่องครับผมคือตรงนี้นะฮะโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องหลักครับผมนะ in all tour นะครับผมแล้วก็มี Tender is the Night นะครับผมก็คือโหมดพิเศษนะครับผมซึ่งเล่นไปเนี่ยมันก็จะให้ทางด้านวัตถุดิบแล้วก็อันนี้คือเพชรนะครับผมเพชรเนี่ยมันคือเพชรนะฮะเมื่อเล่นผ่านได้60เพชรนะครับผม นะแล้วก็โหมดที่เหลือเนี่ยยังล็อกอยู่ครับผมมันเป็นแบบว่า รอเลเวลถึงนะครับผม แล้วก็ข้างบนเนี่ยจะมีของขวัญนะผมเมื่อเราเล่นผ่านด่านก็คือมันจะมี challenge เนาะ challenge ว่าคุณต้องจบ ใน10 turn อะไรเงี้ยถ้าคุณทำได้เยอะเนี่ยมันก็จะมีการปลดรางวัลตามขั้นตามขั้นไปเลยนะฮะก็มีเยอะมากนะครับผม <coughs> ข้างล่างนี้จะเป็น resource ครับผมก็จะเป็นเหมือนแบบว่า map พิเศษ ขึ้นมานะผมให้เราหา วัสดุอย่างเงินแล้วก็แท่ง EXP อะไรพวกนี้ครับผมเพื่อเอามาอัพตัวละครนะฮะ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นWilderness ครับผมก็จะเป็นเหมือน บ้านนะผมการสร้างบ้านนะฮะ เราสามารถ <coughs> เอาตัวละครมาลงได้นะตอนนี้ผมที่ผมรู้ก็คือ4ตัวนะฮะเอามาลงเดินเล่นใน map เนี่ยครับผม แล้วก็เราก็สามารถ เปลี่ยนภูมิประเทศได้ด้วยการกด edit ครับผมตรงนี้เนี่ย ก็เราก็เลือกเลยว่าเราจะเอาบล็อกมันจะเป็นคล้ายๆรังผึ้งเนาะแล้วก็จิ้มตรงนี้แล้วก็เอา บล็อกลงมาครับผมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะเราก็กดโอเคเราสามารถหมุนได้นะผมตามไอคอนที่เห็นเมื่อกี้นะฮะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็กด retire รีอะไรออกคนนี้ครับผมก็ออกมาคืนนะครับผมก็ลักษณะนี้สำหรับการสร้างบ้านนะฮะ ผมว่ามันก็สนุกดีนะสำหรับโหมดตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็มาแต่งเล่นนะฮะใครมีเวลาว่างหรือมีไอเดียนะครับผม นะมันก็จะมีการกินค่าอะไรข้างบนเข้าไปนี่แหละผมก็ยังไม่รู้ลึกนะผมมันเป็นโหมดที่ปลดมาล่าสุดนะฮะ ก็มันจะ สะสมครับผมนี่คือแท่ง EXP นะฮะเป็นสามเหลี่ยม EXP นะเป็น EXP ตัวละครนะครับผม นะไว้อัพตัวละครนะทีนี้มาต่อจากพูดถึงเรื่องเมื่อกี้ทางด้านตัวละครเนาะตอนนี้ก็คือเครลนะผมก็คือตัวละครนั่นเองฮะ
地平線とは、地表と交差し、あるいは交差しない、すべて大地の境界線。
เราก็มาดูครับผมเนี่ยอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ผมว่ามันคือแท่ง
こんにちは。
EXP นะเห็นไหมเราใช้ 1,200 กับ
今日のシャツはあなたの瞳によく似合っていますね。
670 เนี่ยในการอัพเลเวลขึ้นไปนะซึ่งกินเริ่มกินหนักเรื่อยๆนะฮะนี่คือการอัพตัวละครนะแล้วก็มีพวกแบบอาวุธ น่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะมันเป็นเหมือนโบนัสแบบปลดขั้นตัวละครพวกนี้นะครับผม นะแล้วก็เป็นการกดเพื่อปลดเลเวลต่อไปครับผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นการปลด skill เสริมอะไรพวกนี้ไหมฮะเพราะว่ายังเล่นไม่ถึงนะพอหลังๆก็เริ่มยากละ อ่ะในส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่า เขาเรียกอะไรนะเป็นการสะสมปลด C ปลดขั้นตัวละครนะผมเพื่ออัปเกรดความสามารถต่างๆไปนะฮะ ตรงนี้เนี่ยผมก็ยังไม่เคยไปแปลในเน็ตเลยนะว่า penetration เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมก็มีการปลดขึ้นมานะ มีเอฟเฟกต์มีอะไรพวกนี้มีการเพิ่มขึ้นมานะสำหรับการได้ ตัวละครซ้ำอะไรพวกนี้นะผมถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิดนะ แล้วก็สุดท้ายก็ผมก็เป็นสิ่งที่ทุกคนชอบนะผมก็คือกาชานะฮะก็มันจะมีทั้งหมด4ตู้นะผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรมั่งนะฮะเนี่ยไอตัวเนี้ยมันก็ เหมือนให้เราเลือกสุ่มอะไรสักอย่างเลยครับผมนะแต่ละที่เนี่ยอย่างไอ้2ตัวนี้เนี่ยมันใช้เป็นกระต่ายครับผมแต่2ตัวบนเนี่ย ก็ใช้กระต่ายเหมือนกันเหรอโอ้ผมก็เพิ่งเคยเข้ามาในนี่นะฮะ ก็มันกินทั้งหมดเนี่ยน่าจะประมาณ 1,600 มั้งผมจะไม่ผิดนะ ก็จะไม่ค่อยได้นะผมว่ามันคือยังไงนะแต่บอกว่า30 summon เนี่ยจะการันตี6ดาว1ตัวแน่นอนนะฮะ ก็อ่ะเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าครับผมไหนๆก็เล่นมาตั้งนานเนาะสุ่มกาชาสักหน่อยอ่ะไปที่10 roll แรกครับผม มันจะให้เราเนี่ยดึงนะฮะเนี่ยหมุน ปุ๊บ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 เนี่ยครับผม นี่ครับผม ทรงมันจะดีนะฮะ เอ้าได้ตัวทองมาตัวหนึ่งแล้วโอ้ดีเลยนะครับผม Open All นะ ตัว5ดาวครับผม มาดูได้ตัวอะไรฮะ อู้เนโคโลจิสนะครับผมนะฮะก็เป็นสายไหนก็ยังไม่รู้นะผมแต่สวยนะครับผมงานดี <laughs> ก็ได้ตัวสีดาวมาเพิ่มนะฮะเป็นโอลิเวอร์ฟ็อกนะครับผม สีดาวตัวไอ้3ดาวเหรออ๋อ3ดาวเราข้ามนะผมเราไม่อ่านชื่อนะอ๋อออนเนียนนะครับผม
おめでとうございます。幸運。
<laughs> อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการสุ่มกาชาเนาะอ่านชื่อจนครบยังไม่เล่นสักทีนะฮะก็เดี๋ยวสุ่มให้ดูจนจบเลยนะฮะ โอเคครับผมจะสุ่มต่อนะครับผมไหนเราก็เหลือละ นี่ไงครับผมเนี่ย1,400กับไอตัวกระต่ายทอง2ตัวแล้วก็ใช้ไปเลยครับผม ก็หมุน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 ตุ้มเข้าไปโอ้โหถ้าไม่มีสีทองเนี่ยชัดเจนนะผมค่อนข้าง รู้เรื่องแล้วผม skip เลย <laughs> ต้องมีโลทองนะจริงๆถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยเห็นม่วงๆอย่างเงี้ยเขาดีใจกันนะฮะเพราะว่าจะเป็นตัวลุงอะไรพวกนี้เนาะแต่ที่นี่ไม่ใช่ครับผมต้องให้มันเป็นทองนะฮะเฮ้ยตุ่มโอ้แบบนี้ครับผมนี่แหละได้ตัวทองฮะ30 โล2ทองเอ้า อ๋อผมไม่ได้ดีใจเลยมันบอกว่ายังไง30 โลมันก็ได้ตัวระดับ6ดาวแน่นอนตัวหนึ่งนะช่างมันนะดีใจเกอร์นะ <laughs> นะโอเคมาดูครับผมได้ตัวอะไรนะฮะเย้ยน้อง
一度でも私のフライトを見れば、一生この名を
น่าจะอ่านว่าลิเลียปะ
リーダだ。
ใช่ไหมลิเลียหรือลินย่านะผมก็อ่านไม่ออกนะฮะก็ช่างมันนะผม
そう呼んでもいい。
นะเดี๋ยวเราค่อยไปแปลทีหลังนะก็ได้ตัวละครมาตัวหนึ่งนะฮะนี่ถือว่าดีนะสุ่มแค่30 โลแล้วก็ได้ตัวละครนะผมเป็นตู้เริ่มต้นนะฮะที่เหลือเราก็มาสุ่มข้างล่างนะผมว่าเราจะเอาใครมาอยู่ในทีมนะฮะ ก็เลือกแล้วผมตู้ไหนก็ผมว่าน่ารักหมดนะ แต่ตัวนี้มันไม่มีตู้อ๋อนี่มีตู้ rate up นะผมอ๋อ อันนี้คือตู้ปกตินะครับผมตู้ล่างสุดตู้ปกติ2ตัวนี้ก็เป็นตู้แบบว่า ตู้กิจกรรมนะฮะ นี่น่าจะเป็นอะไรผมก็ไม่รู้นะ Sword and Armor ครับผม มันให้อะไรมา มันคือเกาะเหรอมันคือ อะไรสักอย่างเราผมก็ไม่แน่ใจ แต่พวกนี้ก็เป็นน่าจะเป็นตัวละครนะผมก็โอเคครับผมสำหรับการรีวิวเกมเบื้องต้นนะฮะลักษณะเกมก็เป็นประมาณนี้นะก็อาจจะถูกใจบางคนนะผมบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะไม่สนุกเท่าที่ควรเนาะถ้าพูดตรงๆก็คือเกมแนวเนี้ยมีเยอะมากครับผมนะพูดกันง่ายๆเลยครับผมมีลักษณะไอคอนไม่ได้ต่างจากเกมอื่นเท่าไหร่ครับผมแต่เรื่องภาพเรื่องลักษณะการออก skill เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเนาะเพราะเป็นการผสมการ์ดนะครับผม ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม